เลยนะคะ นี่มือไม้อ่อน <laughs> มือไม้อ่อน กูบอกว่าก็กินเนื้อเขาปวดแขว <laughs> ปวดฟัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คลิปนี้เราก็มาทำอ่อมเนื้อกินกันนะคะ ทุกคนนะคะอ่อมเนื้องัวนะคะ อ่อมเนื้องัวนี่จะเป็นถุงบีถุงเพี้ยอันนี้จะเป็นถุงบีนะคะแล้วก็มาอ่อมใส่อะไรบ้างนะคะนี่อันนี้หัวหอมที่เราจะมาทำตำเป็นเครื่องนะคะ แล้วก็ข่านะคะยังตะไคร้นะคะ ทุกคนยังตะไคร้ตะไคร้ไม่ได้มาสูนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ ใบนางเลิศ อันนี้จะเป็นผักตำนินนะคะ สวยมากผักตำนินเก็บเอาอยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นยอดมะระขี้นกนะคะ ก็อุปกรณ์นะคะ เครื่องเหมือดมีแค่นี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปทำอ่อมเนื้อกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะนะคะ ทุกคนเอาเลยค่ะ
บรรยากาศสุดยอด ฟ้าลมนะคะฝนจะตกหน้าหนาวนะคะไม่ใช่หน้าหนาวหน้าฝนนะคะหน้าฝนนี่ต้องทำใจแล้วนะคะขอบคุณฟ้าค่ะ คั่วเนื้อใส่ปลาร้านะคะทุกคน ต้องจับนะคะต้องจับเดี๋ยวจะคว่ำนะคะเดี๋ยวไม่ได้กินโอ้โหฟ้าร้องนะคะทุกคนฟ้าร้องฟ้าเลื่อมเลยนะคะวันนี้บรรยากาศเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องกันไหมคะ จะทำไฟไหมคะวันนี้ไฟจะดับไหมคะ เป็นมะเขือนะคะลงเลยนะคะ เอาเนื้อใส่มะเขือนะคะ ฝนมาแล้วนะคะ ตอนนี้หม้อเราก็เดือดแล้วนะคะทุกคนนะคะเดือดปุดๆเลยนะคะ แล้วก็เอา ดีลงเลยนะคะ นี่เป็นดีนะคะเลยนะคะ เพียนะคะ ลงไปเลยค่ะ นี่เป็นเพียงงานนะคะทุกคน ไฟฟ้าดับแล้วนะคะไฟดับแล้วนะคะ เริ่มเตือนแล้วนะคะมีเตือนมาแล้ว ไฟดับนะคะเตือนมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ได้กินข้าวไหมคะเนี่ยกินข้าวใต้แสงเทียนแล้วมั้งเนี่ยสงสัยจะได้กินข้าวใต้แสงเทียนนะคะแสงก็ไม่มีนะคะแต่เปิดแสงเทียนได้ไปกินก่อนนะคะ อืมโอเคนะคะผมอ่อนๆเลยนะคะ ผมก็เอาใบนะคะที่ใส่นะคะกินผักได้ นี่เราก็เอาใบนางเลิกลงเลยนะคะ ใบนางเลิกนะคะ แล้วก็ยอดผักตำลึงนะคะเราเก็บมาไว้นะคะ นางเลิกยอดผักตำลึงนะคะ ไฟดับนะคะ ใบนางเลิกแล้วก็ผักตำลึงนะคะ ลงไปเลยนะคะ เราไปดูดีกว่านะคะ มีแป้งนะคะ เติมปลาร้าลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าอ่อมเนื้อก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่อมเนื้อใส่เสื้อผมอ่อมๆด้วยผักเลิกด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะ เติมปลาร้านัวๆแซ่บๆเลยนะคะ แล้วก็มากินกันเลยนะคะ
เทลงเลยนะคะ ร้อนๆจะล้นไหมคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะน้ำล้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อ่อมเนื้อเรานะคะ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันเลยนะคะ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะคลิปนี้ตีจะพาทุกคนมากินข้าวนะคะเนี่ย เนี่ย ได้อ่อมเนื้อนะคะออกไอตรวจๆเลยนะคะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะนี่ค่ะผักมีวันนี้มีลวกบักน้ำนะคะต้มบักน้ำนะคะไม่ใช่ลวกแล้วก็แตงกวานะคะผัก แล้วก็มีอ่า อะไรนะอันเนี่ยเขาเรียกว่าขาอ่อนนะคะลวกขาอ่อนต้มบักถั่วผักสลัดนะคะ มายอดมะระขี้นกนะคะพี่ๆเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันเลยนะคะวันนี้ไฟไฟดับนะคะวันนี้ ไฟดับจะได้กินข้าวใต้แสงเทียนกันนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันเลยค่ะ ไม่พูดเยอะนะคะวันนี้ไฟดับรีบกินรีบขึ้นนอนนะคะต้องอาบน้ำก่อน ไปนะคะไฟดับนะคะ
สวัสดีครับครับ
ไฟดับนะคะนะคะนี่ข้าวเหนียวนะคะทุกคนนะคะกินข้าวเหนียวนะคะมาค่ะมากินด้วยกันเลยค่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะแล้วนะคะเพราะว่าไฟดับนะคะวันนี้ข้างหลังแล้วก็ใต้แสงเทียนนะคะเทียนอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ก็ใส่ดอกไฟสายแล้วก็ใส่ไฟ อ่าไฟสายเอานะคะไฟสายแล้วก็ ไฟสายโทรศัพท์นะคะสามเครื่องนะคะ เครื่องที่สี่คือเครื่องที่ตั้งอยู่เนี่ยนะคะมาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ ซอนจะเอาซอนสั้นซอนยาว
ครับ
เอาซอนสั้นดิ อ่ะค่ะออกไอตัวตรวจเลยนะคะ อันนี้ให้พี่กบอ้วนมากินข้าวด้วย <laughs> แต่ละวันเขาไม่มากินด้วยนะคะให้ตีกินคนเดียววันนี้เขามากินด้วย อือหือ อือหือขมอมหล่อมมากเลยนะคะ อือหือ อืม น้ำส้ม อือหือ หวานมากเลยค่ะเป็นบักน้ำสดๆเลยนะคะ อือหือ อืม อืมเอ้ยยอดบักตำนินนะอ่ะ เพื่อบักตำนิน เนี่ยอืมเป็นเนี่ย เพื่อบักตำนินก็ อือหือ อ่อมใส่ผักตำนินแล้วก็ใบนางเลิศนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีลูกโดดถ้ามีลูกโดดนี่สุดยอดนะคะ จวด คำเลย มันก็ลวกแล้วนะคะ ต้นขาอ่อน หัวมันก็กินขามันก็ อันนี้ก็เป็น มะถั่ว ถั่วมันแก่แล้ว เราก็เลยเอามาต้ม อันนั้นสิ เผ็ดดิ เนี่ยค่ะ
ฝนตกฟ้าลมนะคะไฟดับ อันนี้เป็นใบอ่ะ นางเลิศหรือว่าใบเลิศหรือว่าใบบัวชมพูนะคะ ถ้าเราอ่อมใส่มันจะได้กลิ่นหอมใบนางเลิศเลยนะคะ บักน้ำส้ม กินกับเจียวปลาร้าบอง วันนี้ไฟดับนะครับ เลยนะคะ เป็นไง สงสัยออกกล้องกับเมียคืนนะมั้งคะ มันเป็นมะเขือ ถ้าไฟไม่ดับก็คงไม่มากินข้าวกับตี แต่วันปล่อยให้ตีกินข้าวคนเดียวก่อน วันนี้ไฟดับ <laughs> ได้โอกาสมากินข้าวด้วยกัน นะคะ บรรยากาศดีนะคะกินข้าวใต้แสงเทียนนะคะ ลืมผักสลัดนะคะ พี่กบอ้วนเขาไม่ค่อยชอบเขาไม่ค่อยกินผัก อ้วนเขากินข้าวอ่ากินข้าวกับน้ำ เวลาเขากินข้าวเขาจะกินน้ำตาม ขนาดอ่อมไม่มีลูกโดดนะคะแบบนี้ อืมต้มบักถั่ว ประเภทผักต้มนะคะวันนี้ผักต้มผักลวก ถั่วมันแก่แล้ว ก็เลยต้องต้มกินมันจะอยาก นี่มือไม้อ่อน <laughs> มือไม้อ่อน มันเป็นอะไรมันขมพุดดิ
บ่มันมันมะเขือ
โอ้มะเขืออยู่หม้อมะเขือ มะเขืออยู่ในหม้อ แต่มะเขือห้าห้าหกหน่วยแล้ว
เนี่ยปวดเขียว
นะคะ พี่กบอ้วนเขาว่าก็กินเนื้อเขาปวดแขว <laughs> ปวดฟัน <laughs> ใช่ปะ อืม อืมลืมกินแตงกวาผักเยอะ ผักเยอะลืมกินแตงกวา อืม
เย็น
ลงมาเอาลูก มาค่ะทุกคน เนื้อก็จะหยาบสักนิดนะคะ <laughs> เป็นเนื้อติดมันนะคะ ติดทั้งมันติดทั้งเอ็นนะคะ นะคะ
อิ่มละ
อืม
อิ่มละ
เอาอิ่มไปค่ะ คนตัวโตกิน ขอน้ำด้วยพี่
เดี๋ยวเอา
<laughs> พี่ก็หิวน้ำเหมือนกัน <laughs> เอาอะไร เอาไปไฟสายไป เยียงทางด้วยเนี่ยมันมืด อืม ไฟดับนะคะ ฝนตกไฟดับ
ว่าไงบ้างเยี่ยมไหมลูก มามามา เอาไป
ไฟดับ ไม่ได้ไปบ้านใครเลยนะคะวันนี้ ไม่รู้ว่าไฟจะมากี่โมงด้วยนะคะ
เออ อย่าง เนาะ
ก็มากินของหวานกันนะคะ นะคะ พี่กบอ้วนไป เอาเมลอนมาให้กินนะคะ <laughs> นะคะตอนนั้นไฟดับนี้ไฟมาแล้วนะคะทุกคนก็มากินเมลอนกันต่อเลยนะคะ ของหวานนะคะ
ครับผม
คลิปนี้ตีขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เอาเนื้อให้น้องก่อน นะครับขอเนื้อให้น้องหน่อย สองอันอ่ะ
อาบน้ำอาบไหนไอ้ก็ขึ้นไลฟ์ก็ได้ตัวอ้วน
โลขึ้นแล้วมันเดินแบบน้ำดูแบบเห็นไหม
อ่าเอาไปกิน เออ ของเสือน้องตัวเล็กเองนะโอเคป่ะ เนื้อน้องก็ ตัวอ้วนก็มีนะอันนึงเออ ตัวอ้วน ตัวอ้วนแล้วก็ตัวเล็กนะโอเคป่ะ เอาเดี๋ยวให้ให้ตัวอ้วนมาให้น้องตัวอ้วนมาตัดติดให้นะโอเคป่ะ เนี่ยตัดนี้แล้วก็ล้าง สีด้วยเจลล้างมือ สีทำไมโอ้ย ไอ้โบ
เอาแก้วสองตาว่าแก้วนั่นเลย
แม่พูดเรื่องพูด อันนี้คือเทพเจ้าคอยหนู
เป่าแก้วไวๆแล้วเด้อ
เทพเจ้าคอย
เจนาก็วาวาสนาแล้วนามีเพลงเพราะ
นี่
โจโจ้เนาะให้ใจแดงเนาะ
นี่
วางสะพานในเจนาเนาะ
ผมว่าแต่งให้ดีหน่อย
แต่ฟังเพลงเพราะๆบ้านนานาได้เด้อเนาะเจนา
นะ ทำแบบนี้ อุ้ยเปิดได้ด้วยว่ะโปรแกรมนี้มันเปิดได้ด้วย
วางสะพานใดนะ โชว์สัมผัสก็ให้สู้ๆเนาะขอบคุณมากครับ
นี่เปิด เปิดได้ด้วยนะ อืม
สู้ๆเช่นเดียวกันเนาะโอ้บ้าน
เปิด เปิดเลยใช่ไหม มาแล้ว
อาศัยก็ให้หัวใจความบวกเนาะ
มาแล้ว
บ้านยูทูบมาสองหลัง
ไฟไฟมา ไฟไฟมา
น้ำมาสองแก้วเนาะขอบคุณมากครับ
มาอ้ามเก็บของเก็บยัง
อาศัยก็ให้หัวใจไฟปัญญาปัญญาครับ
เอาของผักมามาให้เมียดู